ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วนะคะเช่นเคยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะในเพจ Facebook ตอนนี้ที่ก็ยังที่กำลังไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็ใน
ครับ ไลค์อืม
YouTube ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะจากคนที่อาจจะยังไม่มีความรู้เต็ม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมาดูรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยมีกูรูพระเครื่องอย่างอาจารย์รันเนี่ยนะคะจะทำให้เราพัฒนาความรู้ในการเข้าสู่วงการพระเครื่องได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
นะลุยเลยไหมคะอาจารย์
อ่ะลุยเลยนะครับแชร์ไปเครื่องหนึ่งก่อนอีกเครื่องเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวค่อยแชร์
ค่ะ ค่ะ <laughs> นะคะอ่ะฝากแชร์กันด้วยอ่ะเพื่อนๆคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับในแฟนเพจ
ค่ะ จ้ะ
Facebook นะครับอ่ะมาดูกันเลยเริ่มต้นกันที่พระสังกัจจายน์ก่อนดีกว่านะครับของหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับพระสังกัจจายน์นี้นะครับเป็นเนื้ออ้าวมีไม้จิ้มฟันไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ
เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานนะคะ
เนื้อเมฆพัดนะครับมีโลหะหลอมรวมกันเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำดีบุกตะกั่วปลอดนะครับหลอมรวมกันเนื้อออกมาดำมันนะครับดำมันสนิทนะครับ
ค่ะ
วิธีการดูนะครับพระพวกนี้ต้องมีความคมชัดเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอาจารย์นะ นะคะ อ่า
เนื่องจากว่าพระพวกนี้เป็นพระที่ฉีดนะพระฉีดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าโลหะจะไม่วิ่งนะครับโลหะวิ่งแน่นอนเพราะใช้เครื่องปั๊มลมนะครับปั๊มลมให้ฉีดเข้าไป
นะคะ ค่ะ เนื้อ เนื้อยังเป็นสีดำอย่างนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมอาจารย์
อัดแน่นเข้าไป ใช่คุณสมบัติของเมฆพัดเนี่ยก็คือสีดำนะครับเนี่ยสีดำสนิทเลยนะครับจุดสังเกตนะครับจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะจำใบหน้าแม่นๆนะครับเห็นไหมครับพระสังกัจจายน์ผิวพรรณผิวตึงๆหน่อยนะครับแต่ว่าจะตกทรายนิดนึงผิวจะขรุขระเป็นผิวมะละเห็นไหมครับแต่ทุกสัดส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาคิ้วนะตาคิ้วจมูก
ค่ะ ค่ะ อืม
ปากนะครับพวกนี้ต้องมีความคม
ค่ะ
นะคมชัดลึกเม็ดพระศกนะครับเห็นไหมครับแต่ละเม็ดเนี่ยชัดมากนะพวกนี้ต้องจำพิมพ์เวลาเราตะแคงข้างนะครับพระจะออกอ้วนๆนิดนึง
อืม
เห็นไหมว่าพระอ้วนๆหน่อยอ่าพระจะอ้วนๆนะครับนี่
ค่ะ
ล่ำๆเห็นไหมของเก๊ของเทียมทำเลียนแบบเนี่ยผอม
ค่ะ
พระจะเป็นแบนฟีบๆหน่อยนะครับเนี่ยบัวบัวก็จะเด้งๆแบบนี้นะครับบัวมีความคมชัดลึกเมฆพัดนะครับถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยสีจะออกดำนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้มาแล้วสีจะออกโทนแบบเหมือนดินสอ
อืม
นี่เนี่ยออกออกสีออกเทาอมดำนะครับสีจะเป็นแบบนี้พอโดนสัมผัสแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้เหมือนองค์นี้เนี่ยค่อนข้างดำนะสีจะดำสนิทไอ้ที่มันขาวๆอย่างเงี้ยอันนี้มันสะท้อนไฟนะนะ
ค่ะ
ดูนิ้วนะครับดูนิ้วดูสังคติเห็นไหมครับพวกจีวรอ่าจีวรเป็นเส้นคมๆนะครับผิวขรุขระขรุขระเหมือนผิวมะกรูดนะครับนะ
อืม
สังคติคมชัดลึกนะแขนใหญ่ล่ำ นะครับนิ้ว เรียวยาวนะครับ เนี่ย ขาแข้งนะครับกำไลมือนี่กำไลมือเอ้ยกำไลเท้าประทานโทษนะครับเนี่ยกำไลเท้าก็มีความคมชัดนะครับขาเขอล่ำหมดนะบัวเด้งนะครับเนี่ยแต่ละแต่ละดอกนะครับทั้งบัวคว่ำบัวหงาย
ค่ะ อืม
อ่าแล้วจะมีเม็ดขั้นกลางพวกนี้ดูความคมชัดเป็นหลัก
ค่ะ
ของเก๊ไม่ไม่คมแบบนี้วันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับของเก๊จะไม่คมนะครับตัวอักขระเลขยันต์นะครับนี่ด้านหลังวัดมารวิชัยอ่าตัวหนังสือใหญ่ๆอ่านได้ชัดเจน
ค่ะ อืม
นะครับหลวงพ่อมี เนี่ยหลวงพ่อมีนะครับวัดมารวิชัยนะและที่เหลือก็จะเป็นตัวยันของหลวงพ่อนะครับมะอาอุนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเทาะนะครับนะ
อืม
ตัวอะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความคมชัด
ค่ะ
อ่าเม็ดพระศกเอยอะไรเอยสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับเส้นผ่ากลางอ่าผ้ามีตะเข็บนะครับมีแม่พิมพ์ ตัวหน้าและตัวหลังเพราะฉะนั้นแล้วจะมีร่องรอยของการประกบ เนี่ย มีร่องรอยของการประกบนะครับพระพวกนี้ไม่มีโค้ดต่อโค้ดไม่ได้นะครับ
อืม
ตกก็ไม่ได้ตกแล้วแตกเลยต่อโค้ดแล้วแตกเลยนะครับคุณสมบัติของเมกะพัดนะครับแข็งแต่เปราะ
ค่ะ
นะครับแข็งแต่เปราะ ดูความคมชัดดูความเรียบร้อยดูว่ามีตะเข็บข้างไหมนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มีทั้งสองด้านเลยนะอันนี้มีด้านล่างอีกฝั่งนึงมีด้านบน
อืม
นะครับ มาดูใต้ฐานนะใต้ฐานโดยธรรมชาติของทั่วไปผ้าพวกนี้มีช่ออันนี้มีรอยจานด้วยเห็นไหม
ค่ะ
นะจะมีส่วนใหญ่แล้วจะมีเหล็กจานนะครับจะมีลายมือหลวงพ่อเนี่ยอันนี้น่าจะจานดินสอมั้ง อ่าน่าจะเป็นจานดินสอนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ย ดูความเก่าดูอะไรนะครับธรรมชาติของพระหล่อพระสังกัจจายเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นหลุมยุบไหมครับ นะจะเป็นเหมือนกันทุกองค์ นะจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับแล้ว จะมีรอยยืดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะมีเยอะไม่ได้มีเยอะอันตรายเนื่องจากว่าความร้อนจุดหลอมเหลวของ ที่สุมเนี่ยหลอมละลายโลหะเนี่ยนะครับอยู่จุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างสูงเลยทำให้ไม่ค่อยมีรอยย่นนะครับ
อืม
จะมีรอยย่นให้เห็นเฉพาะ ช่วงด้านล่างใต้ฐานอย่างเงี้ยมีได้นิดๆหน่อยๆแต่มีไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าเทคโนโลยีการหล่อหลอมนั้นค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยช่างเขาก็จะปาดเนี่ยรอยชนวนรอยรอยก้านชนวนนะครับก็จะติดอยู่บริเวณฝั่งนี้แต่อันนี้เขาตะไบทิ้งไปแล้วนะครับเขาตะไบทิ้งแต่ทุกองค์จะมีหลุมเห็นไหมจะมีหลุมแบบนี้นะครับเนี่ยมีทุกองค์เลย อ่าจะมีหลุมบริเวณอย่างเงี้ย
อืม
คล้ายๆพระของหลวงปู่ทิมถ้าเป็นสังกัจจายน์ของหลวงปู่ทิมเนี่ยพระชัยนะ อ่าพระชัยพระชัยหลวงปู่ทิมประทานโทษเนี่ยจะมีหลุมบริเวณซ้าย ขวา
อืม
อ่าอย่างเงี้ย ของเก๊เนี่ยเรียบสนิทเลย
ค่ะ
อ่าเนี่ยมันเป็นทริคนะครับมันเป็นทริคที่ให้จำอ่า แค่นี้เองไม่ยากนะครับจำพิมพ์พระจำความคมชัดอ่ะทีนี้ไปดูปิดตา
อืม
นะ เมื่อกี้พิมพ์สังกัจจายน์นะอันนี้ดูปิดตาเช็คเช่นเดียวกันนะครับดูความคมชัดของนิ้วก่อนอ่านิ้วเนี่ยดูแขนแขนล่ำไหมแขนใหญ่ไหมนะครับ
ค่ะ อืม
บัวเป็นยังไงอ่าเด้งเห็นไหมครับเอกลักษณ์เดียวกันเลยบัวเด้งเด้งคมคมลึกๆนะครับ
ค่ะ
ตะเข็บข้างนะครับตะเข็บข้างต้องมีอ่ะอันนี้ต้องมีให้เห็นนะครับเนี่ยรอยประกบ รอยประกบแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับอันนี้โดนขัดไปบ้าง
อืม
โดนขัดไปนะครับก็จะมาโผล่อีกทีนี้บนข้างบนเลย นะ ตัวยันเหมือนกันนะครับฟอนต์ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยฟอนต์เดียวกันเลย นะครับเนี่ย เนี่ยแม่พิมพ์มีตัวเดียว
อืม
ทั้งสองพิมพ์นะครับเนี่ยตัวหนังสือข้างหลังเนี่ยวัดมารวิชัยฟอนต์เดียวกันเลย
ค่ะ
นะตัวยันก็ตัวเดียวกันนะครับ เหมือนกันเดะ ใต้ฐาน
อืม
อันนี้เข้าเข้าเดือยกลางอ่าอันนี้จะแตกต่างกับพระสังกัจจายน์
ค่ะ
เป็นพระปิดตาเนี่ยสังกัจจายน์เนี่ยเมื่อกี้หลุมจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะอยู่ชิด
อืม
นะจะอยู่ชิดริมเลย
ค่ะ
นะจะมีหลุมยุบชิดชิดริมริมฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
แค่นี้เองอ่าไม่ยากนะครับอันนี้ก็จะมีรูโบโบหน่อย เนี่ยเนี่ย question mark ใต้ฐาน นะครับหลักการง่ายๆเหมือนกันทุกองค์ทุกประการ